สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อจอมศรีกาจัดค่ะ อายุ 54 ปี ทำงานโรงงานค่ะ ก่อนนี้ประมาณกลางปีเป็นคนทานอาหารไม่เป็นเวลาค่ะ มีการจุกแสบกลางอกมากและทรมานค่ะ พอทานยากรดไหลย้อนก็แค่ทุเลาค่ะ พอได้เข้าร่วมโครงการสมุนไพรขมิ้นชันสูตรใหม่ ทานมื้อละ 1 เม็ด 1 วันทาน 3 มื้อค่ะ เช้าเที่ยงเย็นค่ะ แล้วพอทานเป็นมื้อวันแรกอะค่ะ ก็รู้สึกอาการดีขึ้นค่ะ อาการที่เคยเป็นจุกกลางอกแสบหายใจไม่สะดวก ก็อาการก็ดีขึ้นค่ะ ก็ตอนนี้ก็ที่เคยเป็นก็ไม่เป็นแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณสมุนไพรขมิ้นชันสูตรใหม่ ที่ให้โอกาสหนูเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ก็จะทานขมิ้นชันสูตรใหม่ตัวนี้ต่อไปค่ะ